มาแล้วแล้วพี่ชายเทพเจ้าอัปเดตอีกแล้วเจ้าแห่งหมื่นนามตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยรู้สึกต่ำต้อยเช่นนี้เป็นครั้งแรกถึงขั้นต้องนอบน้อมเจียมตัวช่วยไม่ได้อยู่ใต้ชายคาคนอื่นก็ต้องก้มหัวพลังของหลินเฟิงอยู่ในระดับจักรพรรดิเทพแล้วการจะฆ่าเขาก็เหมือนฆ่าหมาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเขาไม่เคยเจอจักรพรรดิเทพมาก่อนเลยไม่รู้ว่าช่องว่างระหว่างจักรพรรดิเทพกับเทวะจะห่างกันแค่ไหนจากพลังที่หลินเฟิงแสดงออกมาเมื่อครู่เขาก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมาตนเองดูถูกพลังของจักรพรรดิเทพต่ำไปเดิมทีคิดว่าอาศัยพลังเทวะขั้นสูงสุดจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเงื้อมือของจักรพรรดิเทพได้ตอนนี้เขาถึงได้รู้ว่าตนเองคิดผิดมหันต์ที่แท้จักรพรรดิเทพสามารถควบคุมกฎเกณฑ์ได้แล้วการที่สามารถควบคุมกฎเกณฑ์ได้ก็เท่ากับก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งแล้วเขาไม่มีความคิดที่จะต่อต้านเลยแม้แต่น้อยหลินเฟิงได้ยินก็ขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถามว่ายังมีคนอื่นที่รู้เรื่องลิขิตสวรรค์อีกเหรอเขาสามารถทำนายได้ดังนั้นถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องราวเขาคือคนที่เหมาะสมที่สุดในแดนเทพแห่งนี้เจ้าแห่งหมื่นนามไม่กล้าปิดบังพอพูดถึงการทำนายหลินเฟิงก็นึกถึงซือหยวนจีพวกเขาเป็นเผ่ามายาและมีความสามารถพิเศษนี้สุดท้ายตาของนางก็บอดไม่ใช่เหรอลิขิตสวรรค์ไหนเลยจะให้คนพวกนี้ล่วงรู้ได้ก่อนหน้านี้คนของเผ่ามายาเคยช่วยข้าดูเล็กน้อยแต่ก็ดูไม่ออกกลับกันตนเองกลับโดนพลังสะท้อนกลับหลินเฟิงเล่าเรื่องของซือหยวนจีให้ฟังคร่าวๆเจ้าแห่งหมื่นนามได้ยินก็ส่ายหัวและพูดว่าเผ่ามายานั่นเป็นพรสวรรค์แต่คนผู้นี้คือพลังที่แท้จริงเขาเป็นเทวะเพียงคนเดียวในแดนเทพที่ใช้ค่ายกลเข้าสู่เต๋าเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นปลายการทำนายคือจุดแข็งของเขาถ้าเขาให้คำตอบที่ท่านต้องการไม่ได้ทั่วทั้งแดนเทพก็ไม่มีใครให้คำตอบที่ท่านต้องการได้อีกแล้วหลินเฟิงได้ยินเจ้าแห่งหมื่นนามพูดเช่นนี้ก็ทำให้เขาสนใจขึ้นมาเดิมทีแค่ฟังผ่านๆเท่านั้นไม่นึกว่าจากปากของเจ้าแห่งหมื่นนามจะได้ยินเรื่องที่มีประโยชน์คนผู้นี้คือใครหลินเฟิงถามปรมาจารย์ค่ายกลแห่งทวีปเป่ยเสวียนซือเฮาถึงเจ้าแห่งหมื่นนามบอกชื่อคนที่เขาแนะนำเฮาหลินเฟิงทวนชื่อนี้ในใจอีกครั้งปรมาจารย์ค่ายกลทั้งยังเป็นยอดฝีมือระดับเทวะที่ใช้ค่ายกลเข้าสู่เต๋าย่อมต้องมีจุดแข็งของตนเองการทำนายก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาค่ายกลอยู่แล้วหลินเฟิงพยักหน้าว่างๆต้องไปให้เขาทำนายดูสักหน่อยหลินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้ถามแล้วตอนนี้ถึงเวลาชำระบัญชีกับเจ้าแห่งหมื่นนามแล้วหลินเฟิงจ้องเจ้าแห่งหมื่นนามแล้วถามสองทางเลือกที่ข้าให้เจ้าไปก่อนหน้านี้เจ้าเลือกมาเองแล้วกันให้ตายสิ่งนี้มันไม่ต้องเลือกเลยนี่หว่าการเลือกเป็นบ่าวรับใช้ของหลินเฟิงทำให้ไม่ต้องตายยิ่งไปกว่านั้นการเป็นบ่าวของจักรพรรดิเทพเขาก็ยอมรับได้เต้าจี้เทียนคารวะนายท่านเจ้าแห่งหมื่นนามคุกเข่าต่อหน้าหลินเฟิงอย่างเสียไม่ได้แค่การคุกเข่าคารวะยอมรับนายท่านแบบนี้หลินเฟิงย่อมไม่ยอมรับอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการผายลมพอตนเองจากไปใครจะไปสนใจเขากันทำใจของเจ้าให้ว่างเปล่าส่งดวงจิตของเจ้าออกมาหลินเฟิงพูดจบก็เรียกพินฝูซีออกมาเตรียมที่จะให้พินฝูซีดึงดวงจิตหนึ่งเส้นของเจ้าแห่งหมื่นนามออกมาเพื่อให้เจ้าแห่งหมื่นนามยอมรับนายท่านโดยสมบูรณ์และไม่สามารถทรยศได้ตลอดกาลนี่เป็นขั้นตอนเดิมๆพินฝูซีคุ้นเคยกับเรื่องนี้ดีแต่เจ้าแห่งหมื่นนามไม่เข้าใจสถานการณ์แต่เขาก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่แต่น่าเสียดายที่ไม่มีทางเลือกเขาไม่กล้าต่อต้านจึงทำใจให้ว่างเปล่าปล่อยให้พินฝูซีดึงดวงจิตของตนเองออกไปหนึ่งเส้นหลังจากยอมรับนายท่านเสร็จสิ้นในหัวของเจ้าแห่งหมื่นนามก็มีความรู้สึกยำเกรงต่อหลินเฟิงอย่างสุดซึ้งจากส่วนลึกของจิตใจก็ปรากฏความจงรักภักดีต่อหลินเฟิงขึ้นมาไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเจ้าแห่งหมื่นนามก็ไม่กล้ามีความคิดที่จะทรยศแม้แต่น้อยคารวะนายท่านครั้งนี้เสียงของเจ้าแห่งหมื่นนามดังกังวานเสียงดังไปทั่วทั้งตำหนักลุกขึ้นเถอะ หลินเฟิงสัมผัสได้แล้วว่าตนเองกับเจ้าแห่งหมื่นนามได้สร้างความสัมพันธ์นายบ่าวขึ้นมาแล้วน้ำเสียงจึงอ่อนลงเล็กน้อยเจ้าแห่งหมื่นนามเพิ่งจะลุกขึ้นก็หันไปโค้งคำนับให้มู่อวินเฉิงคารวะนายหญิงใบหน้าของมู่วินเฉิงแดงก่ำอย่างแรกคือคำว่านายหญิงทำให้เธอนั้นเขินอายอย่างที่สองคือนายท่านกลายเป็นข้ารับใช้ความแตกต่างอย่างกระทันหันนี้ทำให้มู่วินเฉิงยอมรับไม่ได้ชั่วขณะเพิ่งจะผ่านไปไม่นานตนเองยังเป็นข้ารับใช้ของเจ้าแห่งหมื่นนามอยู่เลยเขาคือนายท่านของตนแต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นบ่าวของหลินเฟิงแถมยังเรียกตนว่านายหญิงอีกต่อให้มู่อวินเฉิงจะหน้าหนาแค่ไหนตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเมื่อเห็นมู่วินเฉิงที่ทำอะไรไม่ถูกเจ้าแห่งหมื่นนามก็พูดกับหลินเฟิงว่านายท่านนายหญิงข้าเฝ้ามองนางเติบโตมาตั้งแต่เด็กเป็นเด็กสาวที่ดีอย่างแน่นอนการที่ได้มีวาสนารับใช้นายท่านถือเป็นบุญวาสนาของนางเจ้าแห่งหมื่นนามพูดเช่นนี้มู่วินเฉิงก็มองไปที่หลินเฟิงจ้องมองเขาอย่างเงียบๆหลินเฟิงเหลือบมองมู่วินเฉิงนึกถึงก่อนหน้านี้ที่มู่วินเฉิงยืนอยู่ข้างหน้าตนอย่างไม่คิดชีวิตเผชิญหน้ากับเจ้าแห่งหมื่นนามที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ก็ไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยการกระทำที่ยอมแลกชีวิตด้วยชีวิตนั้นในใจของหลินเฟิงก็สั่นไหวขึ้นมาจริงๆต่อไปนี้เจ้าก็อยู่ข้างกายข้าแล้วกันหลินเฟิงมองมู่วินเฉิงแวบหนึ่งแล้วพูดว่าเรื่องในอนาคตค่อยว่ากันทีหลังตอนนี้ให้อยู่ข้างกายไปก่อนมิฉะนั้นด้วยนิสัยของมู่วินเฉิงหากข้าปฏิเสธนางนางอาจจะทำร้ายตัวเองจริงๆเพราะผู้หญิงที่มีแนวคิดโบราณแบบนี้ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ต่อคนคนเดียวอย่างมากให้อยู่ข้างกายไปก่อนชั่วคราวคอยดูแลชีวิตประจำวันของข้าก็ดีถึงตอนนั้นค่อยหาที่แห่งหนึ่งในแดนเทพให้นางอยู่ด้วยตัวเองจริงๆแล้วหลินเฟิงอยากจะพาคนเหล่านี้กลับโลกหรือแดนเซียนแต่ตอนที่พวกเขาเลื่อนขั้นนั้นได้ผ่านทันสวรรค์ไปแล้วจึงไม่สามารถพาพวกเขากลับไปได้เลยมิฉะนั้นจะถูกลิขิตสวรรค์สังหารพอคิดถึงตรงนี้สีหน้าของหลินเฟิงก็เปลี่ยนไปหลินเหยาในแดนเซียนกำลังจะเผชิญทันสวรรค์แล้วถ้าหากหลินเหยาเผชิญทันสวรรค์ในแดนเซียนก็จะถูกลิขิตสวรรค์ควบคุมอย่างน้อยก็ไม่สามารถกลับโลกได้ชั่วคราวตอนที่หลงเอาเทียนกับดูล่าปีเต๋อเผชิญทันสวรรค์ก็อยู่ในโลกใบเล็กของโลกพอดีพวกเขาจึงไม่ถูกลิขิตสวรรค์ควบคุมดังนั้นจึงสามารถกลับโลกได้ตลอดเวลาตอนนี้โลกใบเล็กอยู่กับตัวข้าการเผชิญทันสวรรค์ของเหยาสามารถทำให้โลกใบเล็กได้ตลอดเวลามู่วินเฉิงเต้าจี้เทียนเจ้าสองคนไปรอข้าที่เมืองที่จีก่อนจางซานฟงเป็นสหายเก่าของข้าตอนนี้ข้ามีเรื่องด่วนต้องไปชั่วคราวหลินเฟิงเพิ่งพูดจบก็เรียกใช้ระฆังตงหวงออกมาทันทีแล้วหายไปจากตำหนักในพริบตาน้อมส่งนายท่านเจ้าแห่งหมื่นนามทำตัวเป็นบ่าวรับใช้อย่างเต็มตัวโค้งคำนับไปยังทิศทางที่หลินเฟิงจากไปมู่วินเฉิงมองไปยังที่ห่างไกลริมฝีปากขยับแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมานายหญิงพวกเราออกเดินทางกันเถอะไปยังเมืองไทจีจากนั้นเจ้าแห่งหมื่นนามก็มองไปที่มู่อวินเฉิงแล้วพูดว่าไปกันเถอะมู่วินเฉิงมีหลายคำที่อยากจะพูดแต่ก็กลืนกลับลงไปสำหรับคำเรียกที่เจ้าแห่งหมื่นนามใช้เรียกนางนางรู้สึกแปลกๆชั่วขณะหนึ่งก็ยังยอมรับได้ยากณแดนเซียนหลินเฟิงปรากฏตัวที่เกาะจักรพรรดิเซียนอย่างเร่งรีบหลินเฟิงเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอเจ้าไม่ได้ไปแดนเทพใช่หรือไม่จักรพรรดิเซียนเห็นหลินเฟิงเป็นคนแรกและเดินเข้ามาถามข้ากลับมาจากที่นั่นแล้วหลินเฟิงเพิ่งจะปรากฏตัวก็ใช้จิตเทวะตรวจสอบระดับพลังของหลินเหยาพบว่าหลินเหยายังไม่ได้เผชิญทันสวรรค์เขาจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะตนเองเพิ่งจากไปได้แค่2วันหลินเหยายังไม่เผชิญทันสวรรค์เร็วขนาดนี้กลับมาใน2วันเนี่ยนะจักรพรรดิเซียนซานเย่ได้ยินก็พึมพำนี่มันเร็วเกินไปแล้วนี่มันไม่ใช่ว่าแค่ขึ้นไปเดินเล่นแล้วก็กลับมาเหรอไปดูวิวที่นั่นแล้วก็รีบวิ่งกลับมาทำไมกันล่ะหรือว่าแดนเทพจะแข็งแกร่งเกินไปหลินเฟิงอยู่ที่นั่นคงอยู่ลำบากสินะแม้ว่าหลินเฟิงจะเป็นอันดับหนึ่งในแดนเซียนแต่เมื่อไปถึงแดนเทพก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดต่อให้หลินเฟิงจะมีพรสวรรค์สูงส่งแค่ไหน และเลื่อนระดับพลังได้เร็วเพียงใดอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีถึงจะตั้งหลักได้ไม่ใช่เหรอใช่แล้วข้ากลับมาเยี่ยมพวกท่านหลินเฟิงยิ้มแล้วพูดหลินเฟิงรู้สึกได้ว่าหลินเหยาจะเผชิญทันสวรรค์ในอีก2วันนี้เลยตัดสินใจอยู่แดนเซียนต่ออีก2วันแล้วค่อยไปคนที่ใกล้จะเผชิญทันสวรรค์เหมือนกับหลินเหยาก็ยังมีฉีเอ๋อมาอาปามาและฉินชิงชิงส่วนคนอื่นๆยังขาดอีกหน่อยอย่างน้อยในปีนี้ก็ยังไม่ได้ถึงตอนที่พวกเขาใกล้จะเผชิญทันสวรรค์จริงๆก็แค่ให้หยุดบำเพ็ญเพียรแล้วรอข้ากลับมาก็พอมีจักรพรรดิเซียนอยู่มากมายขนาดนี้การกดระดับพลังเอาไว้ไม่ให้พวกเขาเผชิญทันสวรรค์ไม่ใช่เรื่องยากที่รีบกลับมาครั้งนี้ก็เพราะว่าหลินเหยากำลังจะเผชิญทันสวรรค์และไม่มีใครรู้เรื่องนี้จักรพรรดิเซียนเย่ทำหน้าไม่เชื่อแล้วพูดต่อว่าเหตุผลของเจ้านี่มันฟังไม่ขึ้นเลยแดนเทพอยู่ลำบากใช่ไหมจักรพรรดิเซียนถามจบก็มีสีหน้าเป็นกังวลเล็กน้อยเพราะในแดนเซียนพวกเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแม้ว่าทุกคนจะบำเพ็ญเพียรก็เพื่อแสวงหามรรคาวิถีที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ตอนนี้ตัวคนเดียวผู้หญิงที่รักก็ยังจีบไม่ติดถ้าขึ้นไปแล้วเกิดพลาดพลั้งตายไปล่ะนั่นก็ไม่ได้เด็ดขาดขนาดคนเจ๋งๆอย่างหลินเฟิงขึ้นไปอยู่แดนเทพแค่2วันก็ต้องรีบแจ้งกลับมามันน่าเป็นห่วงจริงๆฮ่าฮ่าข้าสร้างหลักฐานในแดนเทพไว้แล้วพวกท่านแค่ขึ้นไปบำเพ็ญเพียรอย่างสบายใจได้เลยถึงตอนนั้นข้าจะจัดหาที่ที่ดีให้พวกท่านเองแถมยังมีเทวผู้ยิ่งใหญ่2คนคอยดูแลรับรองความปลอดภัยของพวกท่านได้หลินเฟิงหัวเราะฮ่าฮ่าสิ่งที่พูดเป็นความจริงแต่กลับดูเหมือนกำลังอวดโอ้ถ้าหากพาพวกเขาไปแดนเทพจริงๆก็ต้องจัดให้ไปอยู่ที่เมืองที่จีให้อยู่ในอาณัติของจางซานฟงมีจางซานฟงกับเจ้าแห่งหมื่นนามอยู่พอพวกเขาไปถึงแดนเทพก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยอีกอย่างเมืองที่จีก็มีแต่สถาปัตยกรรมย้อนยุคสมัยราชวงศ์หมิงเหมือนกับทะลุมิติกลับไปในสมัยราชวงศ์หมิงน่าจะสนุกดีเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างแดนเซียนอยู่เรื่องของแดนเทพยังไม่คิดถึงชั่วคราวแต่ไปดูได้ถือว่าไปเดินเล่นสักรอบเพราะการเพิ่มขึ้นของพลังของพวกเขายังตามก้าวของแดนเทพไม่ทันตอนนี้คนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหลงเอาเทียนกับดูล่าปีเต๋อก็เพิ่งอยู่ขั้นมหาสำเร็จยังไม่ได้เป็นเซียนมนุษย์อย่างเป็นทางการหากจู่ๆกระโดดไปยังแดนเทพก็จะแตกต่างกันมากเกินไปจริงๆจริงๆแล้วข้าเชื่อเจ้ามากนะแต่เจ้าก็เข้าใจใช่ไหมจักรพรรดิเซียนเย่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดไม่ออกเพราะหลินเฟิงสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ทุกครั้งตอนนี้เพิ่งจะผ่านไปแค่2วันเท่านั้นจักรพรรดิเซียนซานเย่ไม่กล้าวิจารณ์ส่งเดชขอแค่ให้เวลากับหลินเฟิงมากพอจักรพรรดิเซียนเย่เชื่อ 100% ว่าหลินเฟิงสามารถทำได้เหมือนตอนอยู่ที่แดนเซียนและขึ้นสู่จุดสูงสุดได้อย่างภาคภูมิฮ่าฮ่าหลินเฟิงยิ้มเพราะการกลับมาของหลินเฟิงทุกคนก็มารวมตัวกันอีกครั้งที่ท่านไปแดนเทพไม่ใช่เหรอหลินเหยาพาหลิวจิ้งหรูกับคนอื่นๆเดินเข้ามาด้านหลังยังมีองค์ชายน้อยแห่งชาติกับคนอื่นๆตามมาจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ก็อยู่ด้วยนายน้อยหลินองค์ชายน้อยแห่งชาติกับคนอื่นๆเอ่ยทักหลินเฟิงพยักหน้าให้ทุกคนจากนั้นก็อธิบายว่าเพราะพวกเจ้ากำลังจะเผชิญทันสวรรค์ข้าเลยต้องกลับมาชั่วคราวจะปล่อยให้พวกเจ้าเผชิญทันสวรรค์ข้างนอกไม่ได้หลินเฟิงนี่มันทำไมกันจักรพรรดิเซียนลู่ถามอย่างไม่เข้าใจไม่เผชิญทันสวรรค์ข้างนอกและจะไปเผชิญทันสวรรค์ที่ไหนหากพวกเขาเผชิญทันสวรรค์ข้างนอกก็จะได้รับการยอมรับจากลิขิตสวรรค์ซึ่งจะทำให้กลับโลกไปกับข้าไม่ได้หากกลับไปที่โลกก็จะถูกลิขิตสวรรค์สังหารหลินเฟิงอธิบายให้ทุกคนฟังนอกจากว่าข้าจะแข็งแกร่งพอที่จะช่วยพวกเขาปิดกั้นลิขิตสวรรค์ได้มิเช่นนั้นไม่มีทางรอดแน่หรือไม่ก็ต้องเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษอย่างพวกเล่าเถียนโกที่มีพรสวรรค์แบบนั้นจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ได้ฟังก็ยังไม่เข้าใจและถามต่อว่าหรือว่าก่อนหน้านี้เจ้าไม่เคยเผชิญทันสวรรค์ข้าไม่เคยเผชิญทันสวรรค์เลยหลินเฟิงส่ายหน้าหากคำพูดนี้ไม่ได้ออกมาจากปากของหลินเฟิงพวกเขาคงคิดว่าอีกฝ่ายเป็นบ้าไปแล้วไม่เผชิญทันสวรรค์แล้วจะบำเพ็ญเพียรถึงระดับนี้ได้อย่างไรแต่เมื่อหลินเฟิงเป็นคนพูดมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ใกล้จะเผชิญทันสวรรค์แล้วหลินเหยาอธิบายข้ารู้เพราะเรื่องนี้แหละ ข้าถึงรีบกลับมารอให้พวกเจ้าเผชิญทันสวรรค์ทั้งหมดจะต้องไปเผชิญทันสวรรค์ในโลกใบเล็กแห่งภูเขาคุนหลุนหลินเฟิงพยักหน้าจากนั้นลูกแก้วคริสตัลก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือแล้วลอยขึ้นภาพทิวทัศน์ภายในภูเขาคุนหลุนก็ปรากฏขึ้นบนผิวของลูกแก้วคริสตัลทั้งหมดหลินยาวกับคนอื่นๆเดินเข้าไปดูด้วยความสงสัยนี่มันภูเขาคุนหลุนที่เข้าไปบ่อยๆไม่ใช่เหรอทะเลสาบแห่งนั้นคุ้นตาเหลือเกินไม่รู้ว่าเคยว่ายน้ำในนั้นมากี่ครั้งแล้วที่นี่คือภูเขาคุนหลุนเหรอหลินยาวถามอย่างประหลาดใจซึ่งตอนที่เล่าเถียนโกกับผู้ปู้ฉีไปที่โลกครั้งก่อนข้าได้เก็บภูเขาคุนหลุนไว้ในลูกแก้วคริสตัลนี้ดังนั้นตอนนี้ข้าสามารถนำโลกใบเล็กแห่งภูเขาคุนหลุนติดตัวไปได้ตลอดเวลาหลินเฟิงพยักหน้าแล้วอธิบายให้หลินเหยาฟังจักรพรรดิเซียนเย่กับจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ไม่เข้าใจเรื่องภูเขาคุนหลุนพวกเขามองลูกแก้วในมือของหลินเฟิงด้วยความสงสัยจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ก็เข้าไปดูใกล้ๆทันใดนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปและชี้ไปที่หลินเฟิงแล้วถามว่าในลูกแก้วคริสตัลนี้มีโลกอีกใบหนึ่งอยู่หลินเฟิงยิ้มแล้วพยักหน้าแล้วพูดว่า ใช่ มันเป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาแยกต่างหาก เป็นโลกใบใหม่ กฎเกณฑ์ทั้งหมดถูกควบคุมโดยข้า หลินเฟิงมองโลกใบเล็กในมือ แล้วอธิบายให้ทุกคนฟัง จักรพรรดิเซียนเทียนลู่กับจักรพรรดิเซียนเย่ฟังจนตะลึง ส่วนพวกหลินเหยาไม่เข้าใจเลยว่าโลกใบเล็กคืออะไร การมีโลกเป็นของตัวเองสำหรับพวกเขาแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย อีกอย่างพวกเขารู้แค่ว่าข้างในภูเขาคุนหลุนก็ค่อนข้างดี สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ จักรพรรดิเซียนซานเย่มองไปที่หลินเฟิงด้วยสายตาตื่นตระหนก แล้วถามว่าโลกใบเล็กนี่เจ้าเป็นคนสร้างเหรอ หลินเฟิงหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ ตอนนี้ข้ายังไม่มีความสามารถพอที่จะสร้างโลกใบเล็กได้ การที่สามารถสร้างโลกใบเล็กได้ ก็หมายความว่าสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้ ในโลกใบเล็กที่เจ้าสร้างขึ้นมานี้ เจ้าก็คือพระเจ้าผู้สูงสุด เจ้าสามารถควบคุมกฎเกณฑ์ของโลกได้ ลมฝนฟ้าร้องฟ้าผ่า การดำรงอยู่และการเกิดใหม่ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกล้วนถูกเจ้าควบคุมไว้ ทันใดนั้นเอง ในหัวของหลินเฟิงก็เกิดความคิดแวบหนึ่งขึ้นมา ในสายตาของลิขิตสวรรค์แล้วทุกมิติก็คือโลกที่มันสร้างขึ้นมา นั่นก็หมายความว่ามันสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ รวมถึงตัวข้าด้วย พอคิดถึงตรงนี้ หลินเฟิงก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เหมือนกับว่าชีวิตของตนเองถูกคนอื่นควบคุมอยู่ เป็นครั้งแรกที่หลินเฟิงมีความคิดที่อยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการของลิขิตสวรรค์ บางทีสำหรับลิขิตสวรรค์แล้วพลังของข้ายังอ่อนแอเกินไปจนไม่สามารถทำให้มันสนใจข้าได้เลย ก็เหมือนกับโลกใบเล็กของข้าที่มีปลาใหญ่กินปลาเล็กก็ย่อมต้องมีปลาที่ตัวใหญ่กว่า ไม่ว่ามันจะสู้กันยังไงข้าก็ไม่ทันได้สังเกตเห็นมัน ยิ่งหลินเฟิงสามารถควบคุมโลกใบเล็กได้มากเท่าไหร่ ในใจก็ยิ่งต่อต้านมากขึ้นเท่านั้น ว่าตนเองอาจจะกำลังถูกลิขิตสวรรค์ควบคุมอยู่สำหรับคำถามของจักรพรรดิเซียน หลินเฟิงนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วส่ายหน้า แล้วพูดว่าตอนนี้ข้าจะไปมีความสามารถที่จะสร้างโลกขึ้นมาได้ยังไง โลกใบเล็กนี้ข้าได้มาโดยบังเอิญ จากวาสนาที่ดีจักรพรรดิเซียนซานเย่ได้ยิน ก็พยักหน้าแล้วพูดว่าแบบนี้ค่อยสมเหตุสมผลหน่อยข้าก็นึกว่าเจ้าสามารถสร้างโลกได้เองแล้วซะอีก หลินเฟิงยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไร เพราะหลินเฟิงกลับมาอีกครั้ง ทุกคนจึงผ่อนคลายจากการบำเพ็ญเพียรตอนกลางวันจักรพรรดิเซียนเทียนลู่สั่งให้คนเตรียมของกินของดื่มอย่างดี โดยไม่รู้ตัวหลินเฟิงได้กลายเป็นเสาหลักของพวกเขาไปแล้ว เทียนลู่มานี่หน่อยเยาซูอวียืนอยู่บนบันได มองไปยังจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ที่อยู่ไม่ไกล ซึ่งกำลังโม้อยู่กับจักรพรรดิเซียนอูเมี่ยและตะโกนออกไปคำสั่งของศิษย์พี่จักรพรรดิเซียนเทียนลู่ไม่กล้าขัดรีบวิ่งกระดี้กระดาเข้ามาแล้วร้องว่าศิษย์พี่มีอะไรให้รับใช้ขอรับทำไมหลินเฟิงถึงกลับมาล่ะเขาไปเจอความลำบากที่แดนเทพมาเหรอเยาซูอวีถามด้วยความเป็นห่วงคงไม่หรอกขอรับแค่2 วันจะมีปัญหาอะไรได้เขาบอกว่ากลับมาเพื่อเหยาเอ๋อจักรพรรดิเซียนเทียนลู่เล่าคำพูดของหลินเฟิงให้ฟังอีกครั้งเยาซูอวีฟังแล้วก็พยักหน้าอย่างกึ่งเข้าใจกึ่งไม่เข้าใจ จากนั้นก็กำชับว่าต่อไปนี้เรื่องที่เกี่ยวกับเขาให้รีบบอกข้าทันทีทำไมล่ะขอรับจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ตะโกนออกไปตามสัญชาตญาณข้าให้เจ้าทำเจ้าก็แค่ทำตามก็พอเหยาซูอวีไม่อยากพูดมากศิษย์พี่ท่านคงไม่ได้ชอบหลินเฟิงเขาแล้วใช่ไหมขอรับถ้าท่านเป็นแบบนี้ซานเย่จะเสียใจแค่ไหนจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ได้ฟังก็ตกตะลึงแล้วมองเหยาซูอวีแล้วถามคนเจ๋งๆอย่างหลินเฟิงผู้หญิงคนไหนก็ต้องชอบอยู่แล้วเพราะนกดีย่อมเลือกไม้ทำรังผู้หญิงก็ย่อมเลือกคู่ครองที่ดียังไงสยาวซูอวีก็เป็นผู้หญิงหลินเฟิงดีกว่าซานเย่อย่างเห็นได้ชัดเป็นหมื่นเท่าผู้จาเหลวไหลอะไรเหยาซูอวีจงใจทำหน้าบึ้งแล้วรีบปฏิเสธและพูดต่อว่าเรื่องของข้ากับซานเย่เจ้าก็ใช่ว่าจะไม่รู้ข้ากับเขาเป็นเหมือนครอบครัวมากกว่าก็เหมือนกับที่ข้าปฏิบัติต่อเจ้าเป็นคู่รักกันไม่ได้หรอกใช่ศิษย์พี่พูดถูกข้าเป็นศิษย์น้องที่ภักดีที่สุดของศิษย์พี่เสมอจักรพรรดิเซียนเทียนลู่รีพยักหน้าแสดงความภักดีเอาล่ะจำเรื่องที่ข้าสั่งเจ้าไว้ให้ดีเหยาซูอวีพูดจบก็หันหลังเดินจากไปจักรพรรดิเซียนเทียนลู่รู้สึกงุนงงมองเหยาซูอวีที่เดินจากไปแล้วส่ายหัวไปมาในใจคิดว่าซานเย่เอ๋ย ซานเย่เจ้าไอหมาเลียแข้งไม่มีโอกาสอีกแล้วล่ะหมาเลียแข้งเลียไปจนสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยจักรพรรดิเซียนเย่เลียแข้งเหยาซูอวีมาเป็นหมื่นปีสุดท้ายก็ได้เป็นแค่คนดีไม่ใช่เหรอน่าเศร้าน่าสังเวชจริงๆไอหมาเลียแข้งหมื่นปีก็เป็นแบบนี้แหละหมายถึงจักรพรรดิเซียนเย่ยังไงล่ะจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ขี้เกียจจะสนใจเรื่องหยุมหยิมพวกนี้เลยวิ่งกลับไปโม้กับจักรพรรดิเซียนอูเมียต่อนายน้อยหลินท่านกลับมาแล้วอาปามาเดินเข้ามาหาหลินเฟิงแล้วถามหลินเฟิงบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเขาหน่อยอาปามาจึงรีบวิ่งเข้ามา อาจารย์มาข้าจำได้ว่าท่านเคยบอกว่าชอบมวยที่เก๊กที่สุดและยังบอกว่าจางซานฟงเป็นไอดอลของท่านท่านอยากเจอเขาไหมหลินเฟิงมองอาปามาแล้วถามอยากเจอจางซานฟงไหมนี่มันหมายความว่ายังไงนายน้อยหลินจะให้ข้าไปตายเหรออาปามาฟังแล้วก็งงเป็นไก่ตาแตกแม้ในใจจะสงสัยว่าทำไมหลินเฟิงถึงพูดแบบนี้แต่ก็ยังถามออกไปนายน้อยหลินนี่มันไม่มีทางเจอได้หรอกเขาอยู่ที่แดนเทพข้าเจอเขาแล้วหลินเฟิงยิ้มแล้วอธิบายคราวนี้อาปามาก็เข้าใจในที่สุดที่แท้หลินเฟิงเรียกตนเองมาก็เพราะเรื่องนี้นี่เองในขณะเดียวกันอาปามาก็รู้สึกซาบซึ้งในใจเพราะแค่คำพูดเล่นๆของตนเองก่อนหน้านี้หลินเฟิงยังจำได้จนถึงตอนนี้ทันใดนั้นขอบตาของอาปามาก็แดงขึ้นมาจมูกก็รู้สึกแสบๆนายน้อยหลินได้เจอก็ย่อมดีกว่าขอรับไม่เจอก็ไม่เป็นไรการที่ได้อยู่ข้างกายท่านคือบุญวาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาปามาแล้วเรื่องอื่นไม่สำคัญแล้วขอรับอาปามาพูดจากใจจริงความเคารพที่เขามีต่อหลินเฟิงเปรียบดั่งสายน้ำที่เชี่ยวกรากไหลต่อเนื่องไม่ขาดสายมีโอกาสได้เจอเขาแน่ครั้งหน้าที่ไปแดนเทพเจ้าก็จะได้เจอเขาหลินเฟิงเห็นว่าตาของอาปามาเริ่มแดงก็พยักหน้าแล้วพูดต่อว่าอายุของท่านตามหลักแล้วการบำเพ็ญเพียรไม่น่าจะเร็วขนาดนี้ความพยายามของท่านทุกคนต่างก็เห็นจุดนี้ควรค่าแก่การชื่นชมจริงๆใน2วันนี้ก็ใกล้จะเผชิญทันสวรรค์แล้วถึงตอนนั้นข้าจะให้พวกเจ้าไม่กี่คนเข้าไปในโลกใบเล็กด้วยกันเพื่อเผชิญทันสวรรค์หลินเฟิงก็ไม่คิดว่าอาปามาจะก้าวหน้าได้ขนาดนี้เช่นเดียวกับฉีเอ๋อมาทั้งสองคนคงเป็นคู่รักคู่แค้นที่คอยไล่ตามกันตลอดเวลานี่แหละคือแรงผลักดันในการบำเพ็ญเพียรของพวกเขาดังนั้นทั้งสองจึงก้าวหน้าไปพร้อมๆกันส่วนหลินยาวกับฉินชิงชิงก็ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวพรสวรรค์ย่อมต้องดีกว่าอีกทั้งยังมีการชี้แนะของจักรพรรดิเซียนเทียนลู่ผลลัพธ์ย่อมต้องเห็นได้ชัดเจนในขณะที่จักรพรรดิเซียนเทียนลู่สอนหลินเหยาเด็กสาวอย่างฉินชิงชิงกับคนอื่นๆก็อยู่ข้างๆ ตลอดก็เลยได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ตอนเที่ยงเนื่องจากหลินเฟิงกลับมา ทุกคนก็กินดื่มกันอย่างเต็มที่ แล้วก็เริ่มการบำเพ็ญเพียรที่น่าเบื่อต่อไป จนกระทั่งเช้าวันที่ 3หลินเหยาคือคนแรกที่เข้าสู่ช่วงเผชิญทันสวรรค์ทันใดนั้นบนท้องฟ้าก็มีเมฆดำทะมึนการเผชิญทันสวรรค์เริ่มขึ้นแล้วหลินเฟิงรีบนำตัวหลินเหยาเข้าไปในโลกใบเล็กทันทีเพื่อให้หลินเหยาเผชิญทันสวรรค์ในโลกใบเล็กทุกคนมองดูหลินเหยาที่กำลังจะเผชิญทันสวรรค์ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นต่อมาคือฉินชิงชิงช้ากว่าหลินเหยาเพียงเล็กน้อยที่เหลือก็คืออาปามากับฉีเอ๋อมาทั้งสองคนโคจรพลังเพื่อทะลวงขั้นตลอดเวลาไม่มีใครอยากจะช้ากว่าอีกฝ่ายแม้แต่ก้าวเดียวจากนั้นบนท้องฟ้าก็เกิดเสียงประหลาดขึ้นอีกครั้งเพื่อนรักทั้งสองคนนี้เผชิญทันสวรรค์พร้อมกันเพื่อนรักกันตลอดไป